พยัญชนะไทยมี44ตัวตั้งแต่กไก่ถึงฮอนกฮูกได้แก่กไก่ขอไข่ขอขอวดขอควายขอคนขอระครังงออูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ ชอกระเชอยอผู้หญิงดอชดาตอปะตักถอฐานทอนางมนโทถอผู้เท่าน,นอนนินดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอทงนอนหนูบอใไปไหม ปอปลาพอพึ่งพอฝาพอพานพอฟันพอสัมภามมอมายอยักษร,รอเรือรอลิงวอลเวนสอสลาสอรุสีสอเสือ หอหีบลอจุลาออ่างหอหนกฮู้